สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการต้มคุยจับฉ่าย รายการที่จะนำเรื่องราวจับฉ่ายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มาคุยมาปรุงแต่งให้ได้อรรถรสและเต็มอิ่มไปกับเรื่องราวจับฉ่ายที่เรานำมาเล่านะครับผม เราจะเสิร์ฟความจับฉ่ายแบบนี้ทุกสัปดาห์ทาง YouTube Channel Real Tanny Spotify และ Apple Podcast นะครับผม กระผม Real Tanny ดำเนินรายการครับผม ก็ก่อนที่เราจะมาเริ่มประเด็นที่จะพูดคุยกันในเทปนี้ครับผม อ๋อบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เราอยู่กันสองคนนะครับผม วันนี้เราอยู่กับคุณคิดนักชอต
เย่
ของแก๊งนะฮะ
ชอด ชอดชอดเลยเหรอ
นักชอต นักชอตประจำแก๊ง
ก็ไม่ได้ชอดบ่อยขนาดนั้นแต่อาจจะเคยเจอในทวิตเตอร์บ้าง
<laughs> โอเค ก่อนอื่นก่อนจะเข้าประเด็นถามหน่อยว่าคุณคิดคุณชอบเล่นเกมไหม คุณแบบเล่นเกมไหมอ่ะถามหน่อย
เล่นนะเล่น
อืมเล่น
เล่นบ้างแต่ว่าไม่ค่อยเล่นเกมออนไลน์อ่ะ
อืมเล่นเกมอะไรช่วงนี้
เพราะว่า ช่วงนี้เล่น Planet Coaster
อืม แต่ได้ ข่าว
Planet Coaster คือเพราะว่านี่ชอบซื้อนี่ชอบเล่นเกมที่เป็นแนวแบบว่าแบบแนว trivia ที่แบบสร้างสวนสนุกสร้างสวนสัตว์อะไรพวกเนี้ยออกแบบเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าถ้าเกมที่เล่นอ่ะจะเป็นแนวนี้เลยแบบ Planet Coaster The Sim Roller Coaster Tycoon แล้วก็พวกเกม puzzle ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นเกมแบบเกมยิงไข่เกมยิงเกมบล็อกอย่างเงี้ยน่ะที่เล่นอ่ะ
อ่า แต่ได้ข่าวว่า
แต่ออนไลน์ไม่ค่อยเล่น
แต่ล่าสุดคุณก็ซื้อดบดลมาเล่นดิใช่ไหม
ใช่เพิ่งซื้อเมื่อวานเพราะว่าอยากเล่นมานานแล้วรู้สึกว่าชอบชอบสไตล์เกมแบบ
อืมอัน
Survival อย่างเงี้ยนะดูน่าเล่นดี
แต่ แต่ต้องเล่นกับเพื่อน ถ้าเล่นกับเพื่อนก็จะเป็นเกมตลกไปเลย
ก็เล่นกับเพื่อน กลายเป็นเกมตลกคือมันมีเพื่อนเล่นอยู่ไงก็เลยแบบเออก็เลยบอกว่าโอเคซื้อมาเล่นแล้วนะใครอยากต่อใครอยากชวนไปได้ได้แต่ว่าอาจจะไม่เก่งเพราะว่าไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อน
อืม
แต่ว่าที่เล่นกับเพื่อนเคยเล่นเกมเดียวคือ Overcooked
Overcooked โอเค เกมหัวเพื่อนหัวร้อน
Overcooked ซื้อมาเล่นอยู่
อ่า
ใช่
ฮะ ก็ที่เราถามเรื่องเกมเนี่ย เป็นเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าเกมทำให้เสียคนจริงหรือ ก็คือเหมือนสาเหตุที่เราต้องมาพูดประเด็นเนี้ย เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราคงได้ข่าวเกี่ยวกับการที่รัฐบาลเนี่ยเขาจะมีการร่างกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมาย e-sport เออ ซึ่งอันเราอ่ะเราได้ลองยองมองย้อนอ่ะกลับไปว่าสังคมไทยอ่ะเรายังมองว่าเกมอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เสียคนทำให้คนแบบเขาเรียกไงเปลี่ยนนิสัยใจคออะไรแบบนี้เออเหมือนเรายังโทษเกมอยู่ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราได้เห็นข่าว แบบเด็กเล่นเกมอะไรพวกนี้ปัญหาอาจจะไม่ได้ที่เกม แต่ปัญหามันอยู่ที่ตัวคนเล่นหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกัน ส่วนเรื่องกฎหมาย e-sport เนี่ย เดี๋ยวรอให้รัฐบาลเขาแบบ อ่า ออกกฎหมายมาจริงๆ แล้วเร็ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกที เพราะว่าช่วงเนี้ยมันยังแค่ร่างอยู่ เราคงพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะและอีกอย่างก็คือ น่าจะมีหลายๆคนแสดงความคิดเห็นเรื่องการร่างกฎหมายนี้แล้วแหละ ก็รอดูติดตามกันต่อไป ถ้ากฎหมาย e-sport ออกมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาพูดเป็นประเด็นแยกอีกทีนะฮะ ก็ ก่อนอื่นเลยทำความเข้าใจก่อนว่า เกมเนี่ยมันก็เป็นสื่อบันเทิงรูปแบบหนึ่ง ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับพวกหนังพวกเพลงละครซีรีส์ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสื่อบันเทิงที่เราแบบสามารถเล่นเองได้นะเนาะอืม ทีเนี้ยเกมมันก็จะมีหลากหลายใช่ไหม ก็จะมีแบบพวกแนวแอคชั่น
เย็บ
puzzle เกมแนว horror หรือเกมแนว first person shooting ก็มีหลากหลายกันว่ากันไป แต่ที่มีปัญหาส่วนใหญ่ที่คนมักจะออกมาเรียกร้อง ก็คือเกมที่มีเนื้อหารุนแรง เกมที่มีเนื้อหารุนแรงนี้คืออะไร ก็คือเกมที่เขาเรียกว่ามีเนื้อหาในการแบบฆาตกรรม หรือว่าโหดเลือดสาดอะไรก็ตามที่มันแบบ เออมีมันมีอะไรแบบเนี้ยเออถ้าให้เปรียบเทียบก็อาจจะคล้ายๆแบบ หนังแนวโหดอะไรประมาณเนี้ยเนาะซึ่ง เกมโหดเนี่ยมันก็ เกมที่มีเนื้อหารุนแรงมันก็มีหลายเกมอยู่เหมือนกัน ก็ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างพวกเอ่อ Mortal Kombat อ่า แล้วก็ Manhunt อะไรพวกนี้นะผม แต่
ไม่รู้จักสเกม
<laughs> เข้าใจ
ไม่ได้เล่นอ่ะอันนี้คือมามาในมุมมองคนนอกนะ
เออ อืม ก็เทปนี้ผมอาจจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมเยอะ อ่ะทีนี้ อ่า เมื่อกี้พูดถึงเกมแนวเนื้อหารุนแรงใช่ไหม ทีเนี้ยเกมเนื้อหารุนแรงที่คนอ่ะมักจะพูดถึงอยู่บ่อยครั้งและ พอเวลาเป็นข่าวเราอ้างเรื่องเกมทีไรอ่ะก็จะต้องอ้างถึงเกมนี้ทุกที นั่นก็คือ จี ที เอ
จี ที เอ
หรือชื่อเต็มก็คือ Grand Theft Auto นั่นเอง คือ
เกมจำเลย
คือเกม จี ที เอ เนี่ย อย่างที่เรารู้ว่าเป็นเกมแนวแบบโจรนะเนาะ ที่จะทำภารกิจต่างๆ อย่างเช่นแบบปล้นสังหารผู้คนหรือบลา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 ที่ ว่าอีกอย่างคือมันเป็นเกมแนว Open World ด้วยไง ก็คือเราสามารถทำอะไรก็ได้ในโลกของเกมนั้น เพราะฉะนั้น มันก็มีตั้งแต่แบบขโมยรถตำรวจ ขโมยรถถังไปยิงก่อจลาจลอะไรพวกเนี้ย ซึ่งก็ไม่แปลกอะที่มันจะมีข้อร้องเรียนเพราะว่าเกมมันนำเสนอในรูปแบบนั้นนะเนาะ แต่ผมมองว่าจริงๆอะ ไอการที่มีข่าวออกมาว่าเด็กอ่ะมีพฤติกรรมเลียนแบบ จากเกมหรือจากไม่ใช่เฉพาะจากเกม จี ที เอ อะเกมอื่นๆอย่างอย่างข่าวล่าสุดที่ผมจำได้รู้สึกว่าจะมีคนแบบ อ่าทำพิธีกรรมบางอย่างเพราะว่าลอกเลียนมาจากเกมดูมเงี้ยเนาะเออ
อ่ะ
ซึ่ง
ถึงออกถึงออก
เออ ผมมองว่าสาเหตุที่คนมีพฤติกรรมพวกเนี้ย น่าจะเป็นเพราะว่าเขาอ่ะไม่สามารถแยกโลกของความจริงกับโลกของเกมได้มากกว่า เพราะอย่างอย่างผมก็เป็นเกมเมอร์เหมือนกัน ผมก็เล่น จี ที เอ มา สามสี่ ภาคอ่ะ ผมก็ สนุกกับตัวเกมอ่ะ แต่ผมก็คงไม่ได้เอามาในชีวิตจริงหรอก เพราะว่า กฎหมายมันก็มีอยู่เนาะ เราคงไม่แบบไปเดินต่อยใครหรือไปฆ่าใครอย่างเงี้ย แต่ ทีเนี้ยคนที่มันมีพฤติกรรมเหล่าเนี้ยผมมองว่าเขาอาจจะแบบไม่สามารถแยกแยะโลกของเกมกับความจริงออกได้พอนึกออกเนาะ คือแบบเหมือนเราพอเราแบบ โฟกัสไปมากอะแล้วมันไม่มีคนคอยดูแลอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบบางทีอะมันมีพฤติกรรมเลียนแบบได้ไงเออ และผมมองว่า อีกสาเหตุหนึ่งอะที่ แบบมีพฤติกรรมรุนแรงจากการเล่นเกมเนี้ยก็มาจากการที่คนเล่นอ่ะเขาไม่สามารถควบคุมสติได้ ควบคุมสติถ้าให้พูดเป็นภาษาเกมเมอร์ก็คือหัวร้อนอ่า ทีเนี้ยอาการหัวร้อนอ่ะมันก็จะมักจะเกิดจาก พวกเกมออนไลน์ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็พวกเกม พับ จี อาร์ โอ วี อะไรก็ตามอะที่มันต้องเล่นกันเป็นทีมอ่ะเออ ก็จะมีคนหัวร้อนกลุ่มนี้บ่อย หรือว่าเกมที่
บ่อย
ที่มีความยาก ความยากในที่ณที่นี้อาจจะเป็นกับกันได้ทุกเกม แต่เราเล่นในระดับความยาก หรือเกมที่มันยากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าให้ยกตัวอย่างเกมก็พวกเกมซีรีส์โซก็คือพวก Demon Soul Dark Souls หนึ่ง Dark Souls สอง Dark Souls สาม Bloodborne หรือเกมอ่า Getting Over ผมจำชื่อเกมไม่ได้ที่เป็นคนอยู่ในโอ่งแล้วต้องใช้ค้อนปีนขึ้นไปให้ถึงจุดสูงสุดอ่ะอันนั้นก็เป็นเกม
มันเกมปั่นประสาทปะอันนั้นนะ
ก็เป็นอีกเกมที่ เออสร้างความ
ไม่ได้มีความรุนแรงเลยนะแต่เล่นแล้วหัวร้อน
ใช่ คือ
ไอ้นี่อีกอะไรนะ Happy Wheel
เออ Happy Wheel ก็อีกเกมหนึ่ง คือเหมือนกับว่า โดยปกติอะถ้าคนถ้าคนเล่นอะเขาแบบยังสามารถคุมสติได้อะเขาก็อย่างมากก็อาจจะแบบ ปาจอยทิ้งอย่างน้อยก็อาจจะเสียค่าจอยใหม่สักพันสองพันหรือดีไม่ดีก็ปิดเกมอันนั้นอะผมเรียกว่ายังคุมสติได้อยู่แล้วกัน แต่ทีเนี้ยสำ
ลบทิ้ง
แต่สำหรับคนที่แบบคุมสติไม่ได้อะอาจจะมาแบบลงกับคนอื่นอย่างแบบ หัวร้อน หัวร้อนในเกมอ่า อาร์ โอ วี เงี้ยแบบเล่นกันเป็นทีมไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ เอาเอาความแบบขาดสตินั้นอะมาลงกับคนอื่นที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะอันเนี้ย ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมรุนแรงจากเกมเหมือนกันแต่ว่า อย่างที่เราบอกมันเป็นปัญหาที่ตัวคนเล่นมากกว่ามันไม่ใช่ตัวเกม แล้วก็ เอ่ออีกอย่างหนึ่งอ่ะ ในพวกเกมออนไลน์พวกเนี้ยมันมักจะมีคนเล่นกวนตีนกวนตีนในที่นี้คือเหมือนชอบไปแหย่เขาอ่ะแบบ
จริง
เนี่ยแค่นี้ถ้าไม่ได้แน่จริงก็แบบเนี่ยมันผมมองว่ามันเป็นนิสัยของเกมเมอร์ที่ไม่ควรจะมี คือเหมือนคุณไปแบบแหย่เขาอะทั้งทั้งที่เขาก็บางทีเขาอาจจะคุมสติไม่ได้อยู่แล้วแล้วมันก็อาจจะเป็น อ่าโศกนาฏกรรมก็ได้ถ้าเราถ้ายังจำได้มันจะมีข่าวเรื่องที่แบบ อ่าน้องเขาเล่นเกมแล้วมันมีสตรีมเมอร์คนเนี่ยเขาแบบไปพูดปั่นประสาทน้องคนนั้นน่ะน่าจะจำข่าวกันได้อยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
คือ คือผมมองว่า อ่านักสตรีมเมอร์คนนั้นอ่ะเขา ทำเกินไปหน่อยนะคือคุณเป็นสตรีมเมอร์อ่ะจริงคุณมีผู้ติดตาม มากมายก่ายกองส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็ก คือเราเข้าใจแหละว่าฐานฐานของสตรีมเมอร์แต่ละคนอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็ก แต่ทีเนี้ยคือการที่จะเป็นสตรีมเมอร์เนี่ย คุณต้องแบบ พยายามควบคุม อ่าคำพูดหรือเนื้อหาหรือลักษณะนิสัยของคุณนั้นเวลาคุณที่จะ stream กับ ให้คนอื่นดูหรือจะเล่นเกมกับใครเนี่ยเออ ก็ควรจะอยู่ในแบบขอบเขตให้ดึงไม่ใช่ไปแบบ เอออย่างนั้นอะแล้วมัน แล้วมันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังเออ ซึ่งยอมรับว่า หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าคนนัก cast เกมที่ แย่ๆหรือถ้าพูดหยาบๆก็คือที่เหี้ยมันก็ยังพอมีแต่ผมเชื่อว่าเราอ่ะมีตัวเลือกที่ดีเสมอ แนะนำ Heartrocker คือ the best ยัง
tie-in ปะเนี่ย
ทายทายอินหรือเปล่าไม่รู้
โอ้แต่แต่พี่เอกพี่เอกนี่เป็นสตรีมเมอร์แบบ คนแรกๆอ่ะ
ใช
ของวง่การเลยอะที่เรารู้จักอ่ะ
ใช่
เราคือดูมากี่ครั้งคือไม่ไม่เคยเจอเขาพูดคำหยาบเลยนะไม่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 เจอเลยดีกว่า
คือเขาอาจจะมีพูดบ้างแต่เขาจะเซ็นเซอร์ไว้ด้วยไงเออก็เลยแบบ มันมันดู soft อ่ะเออถึงแม้ว่าเขาจะมีโอเคเราทุกคนมีหลุดคำหยาบบ้างแหละแต่ว่า ในคลิปของพี่เอกอ่ะแกจะหลุดคำหยาบน้อยมากต่อให้หลุดอ่ะเขาก็จะเซ็นเซอร์ไว้เออเนี่ย สำหรับใครที่เป็นสายดูก็ Heartrocker หนึ่งในใจคุณ ไม่ได้ขายของเลยแต่ผมก็ subscribe เขาอยู่ ก็ ทีเนี้ยพอพอเรารู้สาเหตุของ คนที่มีพฤติกรรมจากการเล่นเกมแล้วใช่ไหม อ่ะทีนี้เรา
อืม
เราลองมาย้อนดูว่า เรามองแต่ว่าเกมอ่ะมันมีแต่โทษแล้วใช่ไหมจริงๆอ่ะเกมมันก็มีประโยชน์ได้เหมือนกัน เกมบางเกมอ่ะมันช่วยฝึกภาษาได้อย่างเช่นเกม basic ง่ายๆเลยเกม crossword พวกเนี้ยเออ อย่างน้อยมันก็ช่วยฝึกศัพท์หรือว่าเกมอื่นๆอ่ะที่มันมีแบบเนื้อหาแล้วมันมีการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราพอเราดูเนื้อเรื่องอ่ะมันก็จะมีแบบเปิดซับคุณเปิดซับอังกฤษก็ได้แล้วคุณก็อ่านตามเป็นการฝึกภาษาอังกฤษในตัวคุณด้วยนี่ก็คือประโยชน์ของเกมอย่างหนึ่ง แล้วก็เกมบางเกมอ่ะก็อาจจะเป็นแบบ ตัวเลือกในการออกกำลังกายก็ได้อ่ะช่วงนี้โควิดด้วยใช่ไหมบางคนก็อาจจะกักตัวอยู่บ้าน เกมบางเกมก็สร้างมาเพื่อเออ
ลิงฟิตลิงฟิต
Ring Fit เนี่ยเออหรือ Just Dance เนี่ยเออก็เป็นเกมออกกำลังกายที่ดีในช่วงกักตัวอยู่บ้านสำหรับคนที่แบบเบื่อกับการวิ่งหรือไปฟิตเนสไปฟิตเนสอาจจะแบบ ไปแล้วกลัวติดอะไรเงี้ยเกมก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบ ช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายได้เหมือนกัน หรือบางทีอ่ะเกมก็ช่วยทำให้แบบอ่ามีการงานอาชีพที่ดีขึ้นได้ ยังไงเหรอก็คืออ่ะถ้าคุณอยากเป็นอ่านักกีฬาอีสปอร์ตคุณก็เป็นได้แต่อันนี้ขอพูดอย่างหนึ่งพอพอฟังมาถึงจุดเนี้ยเด็กเด็กๆอาจอะพอฟังคำนี้ปุ๊บเด็กก็จะไปเถียงกับพ่อแม่ว่าเนี่ยต้องเล่นเกมต้องเล่นเกมเยอะๆเพื่อจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต อ่าอยากให้น้อง
ไม่โว้ย
อยากให้น้องฟังตรงนี้หนึ่งคำว่านักกีฬาอีสปอร์ตมันมีคำว่านักกีฬานั่นหมายความว่าน้องอ่ะต้องฝึกฝนอย่างหนักมากนั่นก็คือไม่เพียงแต่เฉพาะฝึกฝนเรื่องการทักษะการเล่นเกมอ่ะแต่น้องต้องฝึกฝนร่างกายให้ทนกับอ่าสภาวะการเล่นเกมนานเพราะโดยปกติอ่ะ อย่างผมอ่ะ เล่นเกมได้นานสุดอ่ะไม่เกินสามชั่วโมงก็จะล้าละอย่างน้อยก็ต้องแบบ มียืดเส้นยืดสายบ้างอ่ะอ่ะอย่างคุณเล่น Planet Coaster คุณเล่นนานสุดกี่ชั่วโมง คุณคิด
อ่าแปด
แปดเลยเหรอแล้วมีพัก
แปดเคยเล่นทั้งวันเคยเล่นทั้งวัน
แต่มีพักบ้างใช่ไหม
แต่ไม่ได้เล่นต่อเนื่องอ่ะมันจะพักๆอยู่คือถ้าจริงๆต่อเนื่องก็แค่ประมาณสี่ชั่วโมงอะมากสุด
อืม ก็ และอีกอย่างคือชีวิตของนักกีฬาอีสปอร์ตมันไม่ได้สวยหรูไง คือ ก็ถ้าน้องคนไหนที่อยากจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนะครับผม หรือคนอื่นๆที่อยากเป็นนักกีฬาสปอร์ตกรุณาศึกษา อ่าดีๆว่าคุณจะวางแผนชีวิตยังไงต่อไปจริงๆอันนี้ผมขอแนะนำแล้วกัน มันมีสารคดีหนึ่งอยู่ใน Steam ชื่อว่า Free to Play อ่าอันนี้ ใครอยากศึกษาเรื่อง เอ่อการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตก็ลองไป ลองดูได้มันเป็นหนังนานแล้วแหละแต่อยากให้ดูถ้าใครอยาก อยากไปเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ ประโยชน์ของเกมอ่ะเรื่องการงานอาชีพกลับมา บางทีอ่ะเกมมันแบบช่วยพัฒนาการงานอาชีพในแง่ของอ่ะถ้าเป็นนักสร้างเกมอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่า อย่างที่เรารู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเกมฝีมือคนไทยก็เริ่ม เข้ามาเป็นที่รู้จักในสากลโลกแล้ว ถ้าให้ยกตัวอย่างก็จะมีเกมอารยา อันนี้ก็เป็นเกมคนไทย หรือเกมผีไทยที่ขึ้นชื่อในช่วงนี้อย่าง Home Sweet Home อ่า ตอนนี้ episode สอง
นี่ น่ากลัว
episode สองน่าจะมาแล้ว อืม แล้วก็อีกเกมหนึ่ง ที่ตอนนี้น่าจะเป็นเกมใหม่ นั่นก็คือเกม Timeline เป็นเกมแนวเอ่ออินดี้ puzzle นิดนึง ก็ลองไปอุดหนุน ตอนนี้ทั้งสามเกมที่ผมพูดถึงเนี่ย ขายอยู่บน Steam แล้ว แล้วช่วงนี้ก็ อ่า Summer Sale ด้วย
Summer Sale ถึงวันที่สิบอาจารย์อยากซื้ออะไรซื้อเลย
ใช่ อยากซื้ออะไรก็ซื้อ
ไปดูเงินด้วย
ใช่จะทวงเงินด้วยฮะ อ่า หรือ บางที อ่า คุณอาจจะสร้าง mod หรือว่า อ่าทำอ่าเกม fan-made ก็ได้ อย่าง mod เนี่ย ให้ยกตัวอย่างก็คือเกม พี ยู บี จี หรือที่เรียกกันเต็มๆว่า Player Unknown Battleground นะครับผม คือเกมนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่านักสร้าง mod คนหนึ่ง เขาชื่อว่า Brandon Green นะ ถ้าผมจะไม่ผิด คือเหมือนเขาใช้ชื่อ user ว่า Player Unknown คือตอนแรกอ่ะ เขาสร้าง mod ในเกม Arma ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เขาสร้างเกมแนวแบบ Battle Royale ในเกม Arma ก่อนเป็น mod นะเนาะ เราค่อยมาแบบ
อืม
อืม เราค่อยมาแบบพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็มาทำเกม DayZ สุดท้ายก็คือ อ่าทางเกาหลีเนี่ยเขาก็มาแบบซื้อตัว Brandon Green ให้มาพัฒนาเกมใหม่ เลยเกิดขึ้นเป็นอ่า Player Unknown Battleground อ่าอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับผม อันนี้ก็คือ
ไม่ค่อยรู้จักเลย
<laughs> เข้าใจเข้าใจเพราะว่าไม่ค่อย
แก ไม่ใช่เกมเมอร์อ่ะ
อืม คือ อ่ะ อันนี้ก็คือ การงานอาชีพที่ดีขึ้นจากคนสร้าง mod หรือ ทำเกม fan-made ก็ได้ อ่า อาจจะเป็นใจรักแบบ ฉันอยากให้เกมนี้มันดีขึ้น คุณลอง ถ้าคุณมีความรู้เรื่องการสร้างเกมหรือการเขียนโปรแกรมเนี่ย คุณลงมือเลย แต่ถ้าคุณจะทำเกม fan-made เกมไหนก็ เลือกเลือกดูให้ดีว่าเจ้าของเขาจะลงยาเปล่า ผมยกตัวอย่างเกม fan-made เกมหนึ่งอันนี้แนะนำ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ แต่ผมเล่นภาคต้นฉบับอยู่ นั่นก็คือเกม Black Mesa เกม Black Mesa เนี่ยเป็นเกม fan-made ที่แบบรีเมคไม่ใช่รีเมคดิเขาเรียกว่าอะไรทำให้มันดีขึ้นจากเกมต้นฉบับอย่าง Half-Life อ่าเกม Half-Life ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นตำนานอยู่ในวงการเกมนะครับผม ก็ จริงๆอ่ะผมได้ดูแบบภาพแล้วก็ gameplay ของ Black Mesa แล้วนะ คือมันเป็นเกมที่แบบค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างเนี่ยเป็นเกม fan-made ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลย คือแบบเปลี่ยนด้วยกราฟิกเนี่ยจากต้นฉบับมาเป็นเกม fan-made นะผมรู้สึกว่ากราฟิกอ่ะมันสวยขึ้นนะ แล้วรูปแบบการเล่นอ่ะก็คือเอา gameplay ของ Half-Life สองเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ซึ่งถือว่าเป็นเกมรีเมค Half-Life ที่ดีที่สุดเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะผม ก็ใครที่เป็นแฟนเกม Half-Life ก็ลองไปซื้อกันนะฮะ Black Mesa เป็นเกม fan-made ที่ดีเกมหนึ่งนะครับผม อ่ะ อ่ะนี่ก็คือประโยชน์ของเกมคร่าวๆ จริงๆอ่ะประโยชน์อาจจะมีเยอะกว่านี้อ่ะแต่ผมพูดได้ไม่ไม่หมดแล้วกัน คุณคิด
เยอะเยอะ
คุณคิดคุณคุณคิดถึงข้อดีอะไรได้บ้างไหมนอกจากที่ผมพูดไป
เราว่ามันฝึกเอ่อถ้าเป็นเกมแนวแนวที่ต้องพูดคุยอ่ะอันนึงก็ช่วยเรื่อง skill การแบบการ communicate นะ
อืม
รู้สึกแบบแบบเหมือนเหมือนต้องแบบต้องคิดตัวเองว่ามึงจะ communicate ยังไงไม่ให้หัวร้อนเวลาเจออะไรที่มันแบบงี่เง่างี่เง่าอ่ะ
อืม
เพราะแบบหัวร้อนไปแล้วมันมีแต่เสียกับเสียบางทีหรือแบบช่วยในการวางแผนช่วยอะไรพวกเนี้ยจริงๆอะเกมถ้าเล่นดีๆประโยชน์มันเยอะเพียงแต่ว่าถ้าก็อย่าหักโหมมาแหละ
อืม อืม
แล้วก็พยายามแยกชีวิตจริงกับเกมให้ได้อย่างที่บอกตอนแรกอะคืออันนึงที่รู้สึกว่ามันควรจะมีส่วนคือถ้าถ้ายังเป็นเด็กเล็กๆอะก็คือพ่อแม่ควรแบบดูหน่อยคือไม่ใช่แบบถึงกับถึงกับห้ามอ่ะก็คือช่วยดูช่วยแนะหน่อยว่าแบบเออเล่นได้นะแต่แบบช่วยให้เล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นอย่าเล่นแบบเอาจริงเอาจังจนแบบ
อืม เดี๋ยวลืมคนอื่น
จนแบบลืมคนอื่นหรือว่าถ้าน้องอ่ะอยากมีความรู้สึกว่าอยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอ่ะก็
อืม
พยายามศึกษาหาข้อมูลมากกว่านี้ดีกว่าพูดได้ไม่มากอะเพราะไม่ใช่ไม่ใช่สายเกมอะ
ใช่ อืมเข้าใจเข้าใจ
อันนี้
ก็ก็พูดไปแล้วแหละนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยก็ศึกษาดีๆก่อนการตัดสินใจชีวิตเรามันยังอีกไกลไงน้องๆหนูๆทั้งหลายลองศึกษาให้มากๆก่อนนะอ๋อแล้วก็เกมมันช่วยฝึกอย่างที่ฝึกวางแผนอย่างที่คุณคิดอะเขาเล่น Planet Coaster ไงเขาก็มีการวางแผนแบบเออจะต้องวางเครื่องเล่นนี้ไว้ยังไงยังไงอะไรพวกเนี้ยซึ่งเกมแนว
ว้าง มันเกมออกแบบอะ
ใช่ เกมในวางแผนก็มีให้เห็นมากมายเนาะก็ Planet Coaster ที่คุณคิดเล่น Planet Zoo ก็มี The Sim หรือ The Sim City ก็ได้อ่ะลองไปหามาเล่นดูนะครับผม ก็สรุปแล้วนะผม สรุปสิ่งที่จะช่วยให้อ่า คนเล่นเกมเนี่ยเขา ไม่มีพฤติกรรมรุนแรงจากการเล่นเกมได้อะก็คือสรุปเลยนะ คือพ่อแม่หรือผู้ปกครองอ่ะต้องคอยอ่าดูแลเรื่องการเล่นเกมก็คือแบบ เหมือนคอยดูว่าแบบลูกเขามีอาการยังไง หรือแบบคอยให้แนะนำเรื่องการเล่นก็ได้แบบเออเล่นได้นะแต่ อย่าใส่อารมณ์กับมันมากเราเล่นเพื่อความสนุกคือเกมอ่ะอย่างที่เรารู้ว่ามันทำมาเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายหรือบันเทิงไปกับมันอ่ะ เออ พ่อแม่ก็บอกอ่าคุณพ่อแม่ที่ฟังอยู่นะฮะก็ ลองบอกลูกว่าเกมอ่ะมันสร้างมาเพื่อให้ เรารู้สึกผ่อนคลายให้รู้สึกบันเทิงกับมันอย่าไปเอาจริงเอาจังอะไรกับมันมากเนาะเออคือพ่อแม่หลายคนก็อาจอาจจะยังมีอคติอยู่แต่นี้เราลอง เราพูดให้ฟังแล้วว่าเกมบางทีมันก็ไม่ได้มีโทษประโยชน์ก็มีอ่า คือ หรือ อ่าคนในครอบครัวมานั่งเล่นเกมด้วยกันก็เป็นอีกหนึ่ง moment ที่ผมว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะเออเพราะว่า เกมในสมัยเนี้ยมันก็มีเกมที่เหมาะสำหรับครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหมเออ ถ้าอย่างถ้าเรามาเล่นด้วยกันอ่ะมันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวด้วยแหละเออคือเกมก็จะเป็นตัวช่วย connection คนในครอบครัวด้วย อืม และก็ นอกจากนี้การเลือกซื้อเกมอ่ะ ก็เป็นอีกสิ่งสำคัญที่จะให้คนเล่นเกมอ่ะเขาไม่มีพฤติกรรมรุนแรง คือถ้าคุณจะเลือกซื้อเกมอ่ะคุณเลือกซื้อเกมดีๆ บางทีคุณอาจจะดูแต่เพียงหน้าปกไม่ได้ไงคุณอาจจะต้องดู เนื้อหาในเกมว่ามันเป็นเกมยังไง คือ คุณลองถ้าคุณอยากซื้อเกมให้ลูกคุณเล่นสักเกมเนี่ยอ่ะคุณลองศึกษาใน YouTube ก็ได้ใน YouTube ใน YouTube ก็จะมี gameplay ของแต่ละเกมอยู่แล้วเนาะหรือถ้าคุณขี้เกียจเปิด YouTube คุณสามารถดูเรทที่จัดโดย E S R B ได้ อี เอส อาร์ บี คือเหมือนเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์กรที่ช่วยจัดเรตติ้งของเกม ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับรายการทีวีที่ก่อนก่อนจะก่อนจะเข้ารายการทีวีก็จะมีแบบรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทั่วไปหรือมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีอะไรพวกเนี้ย E อี เอส อาร์ บี ก็จะมา ทำหน้าที่ในการจัดเรท สังเกตว่าบนปกเกมหรือว่าบน teaser เกมนะก็จะมีแบบอักษร T M A อะไรพวกนี้เนาะ ก็ลองศึกษากันได้ ว่าเกมเนี้ยมันเหมาะสำหรับช่วงอายุไหนก่อนที่จะซื้อเกมให้ลูกคุณเล่นนะครับผม ก็ น่าจะประมาณนี้ มีเรื่องที่จะพูดแค่นี้กัน เพราะว่าเรื่องเกมมันก็เป็นปัญหา มานานพอสมควรแหละ มัน แล้วก็มัน มันเขาเรียกว่าไม่มีท่าทีว่าจะหมดด้วย เพราะว่า หนึ่งคือเรายังมองว่า เกมอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะคนเล่นต่างหากที่เป็นคนกระทำ ไม่ใช่ เกมเป็นคนกระทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนเล่นอย่างเราเราก็ต้องมีสติกันนะครับผม ก็ก่อนจะจากกันในเทปนี้เผื่อแบบมีพ่อแม่บางคนมาย้อนแย้งว่า เอ้ยเนี่ยยังไงเกมก็เป็นสิ่งไม่ดีลูกฉันยังไงก็ต้อง ได้อ่าสิ่งที่ดีงาม แล้ว
จับตี
เรา เออแบบ ยังไงเกมก็มีแต่ความรุนแรงฉันไม่สนับสนุนหรอกงั้นผมถามกลับไปยังมนุษย์ที่ตั้งคำถามแบบนี้นะผม แล้วการที่คุณนั่งดูละครที่ ละครไทยที่ยังมีฉากตบตีซึ่งกันและกันแย่งชิงเด่นชิงดีกัน
ละครไทย
แล้วมีลูกคุณอะมานั่งดูแล้วคุณก็ไม่แบบ ไม่ห้ามหรือไม่สอนอะไรเงี้ยนั่นคือการส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมตามแบบละครใช่ไหม อันนี้ผมตั้งคำถามให้พวกคุณพวกคุณไม่ต้องตอบผมก็ได้พวกคุณตอบตัวเองก่อนแล้วค่อยมา ตอบคำถามผมนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะผม วันนี้น่าจะเป็นเทปที่ พูดสั้นๆได้ใจความนะฮะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณคุณคิดมากที่เข้ามาฟังบทจริงๆคุณคิดก็ เทปนี้ไม่ได้พูด
ฟังไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เป็นเรื่องที่ความรู้น้อยมากอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เล่น
ใช่ อืมก็เทปนี้ก็จะฟังผมพูดเยอะเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับเกมแล้วก็จะเตรียมติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นเทปนี้ก็
เพราะเรา เราชอบดูเกมโชว์มากกว่า
<laughs> เทปนี้ก็นะ
เทปที่แล้วเนี่ยปล่อยซะเยอะเลย
อืม ก็เทปนี้ก็จะได้ฟังผมพูดเยอะเป็นพิเศษหน่อย จริงๆมันก็มีคอมเมนต์มาบ้างแหละว่าอยากอยากให้ทำแบบ อ่าเทป ไม่สั้นๆสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ แต่ว่าบางทีบางเรื่องอ่ะมันก็โฟลว์ไงแบบอุ๊ยอันนี้ก็น่าจะพูดนะอันนี้ก็อยากจะพูดนะอันนี้ก็อยากจะถอดนะมันก็เลยแบบบางทีบางประเด็นอ่ะมันเลยยืดยาวไปนะครับผม ก็จะพยายามทำให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน ก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณคิดมากที่มาฟังผมบ่น <laughs> เหมือนมาฟังผมพูดมากกว่าอืม
โอ้คนบน
นะครับผมขอบคุณมาก ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังตั้งแต่ต้นจนจบเทปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบเทปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็กด กดแชร์กดติดตามบน Spotify แล้วก็ Apple Podcast ด้วยนะครับผม สำหรับเทปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วติดตามกันต่อไปว่าเทปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ